สวัสดีค่ะ ป้ายยานิยายจีน อี พี เจ็ด วันนี้แอดมินขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับนิยายอบอุ่นหัวใจ แนวโรแมนติกเยียวยาที่จะทำให้คุณยิ้มได้ตลอดทั้งเรื่อง ชื่อภาษาไทย ฉันเลี้ยงดูองค์ชายป่วยอ่อนแอ สถานะ แปดสิบแปด ตอนจบ เรื่องย่อ ซูซีเด็กสาวที่เติบโตมาอย่างเพียบพร้อม ได้รับการดูแลเอาใจใส่ตั้งแต่เล็ก ทั้งยังเป็นเด็กดีที่ใครๆก็รักและชื่นชม ผลการเรียนก็ยอดเยี่ยมไม่มีที่ติ ตรงกันข้ามกับลู่ฮวน เด็กหนุ่มที่ถูกทอดทิ้งตั้งแต่วัยเยาว์ ต้องดิ้นรนท่ามกลางความยากลำบากและการเหยียดหยาม ก่อนจะค่อยๆก้าวสู่เส้นทางจักรพรรดิ จนกระทั่งวันหนึ่ง ซูซีได้ดาวน์โหลดแอปเกมเลี้ยงดูความรัก และพบว่าตัวละครเอกในเกมนั้น ดวงตาสีดำสนิทลึกล้ำใบหน้าหล่อเหลาชวนใจสั่น เรียกได้ว่าตรงสเปคเธอทุกกระเบียดนิ้ว จนเธอเผลอใจตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น และกดเข้าโหมดเลี้ยงลูกทันที เอ๊ะ ทำไมบ้านลูกน้อยไม่มีไฟอุ่น ต้องซื้อเพิ่มเหรอ ได้เลย ซื้อให้ ชุดสีขาวหิมะนี่ใส่แล้วหล่อมาก โอ้ย ซื้อซื้อซื้อ ออกจากบ้านแล้วเจอรอยเท้าเปื้อนบนตัวเด็ก เอ๊ะ นี่มัน quest ย่อยให้จัดการพวกอันธพาลใช่ไหม เขาพบว่ามีใครบางคนแอบส่งเตาถ่านอุ่นๆเข้ามาในห้อง เสื้อผ้าเก่าๆถูกแทนที่ด้วยชุดใหม่โดยไม่รู้ตัว คนที่เคยรังแกเขากลับถูกสั่งสอนจนหน้าบวมไม่กล้าออกมาเพ่นพ่านอีก ซูซีเล่นเกมนี้ด้วยความเพลิดเพลินและเอาใจใส่ลูกในเกมทุกอย่าง แต่ในขณะเดียวกัน ลู่ฮวน เด็กหนุ่มที่เติบโตท่ามกลางโคลนและเลือด กลับค่อยๆสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่เขาไม่เคยมีมาก่อน บนเส้นทางอันโดดเดี่ยวของเขา มีใครบางคนที่เหมือนเทพธิดาคอยเดินเคียงข้างเขามาโดยตลอด ใครที่ชอบนิยายแนวฟีลกู๊ด อบอุ่นหัวใจ โรแมนติกเบาๆ แฝงความน่ารักสดใส ห้ามพลาดเลยนะคะ ตอนนี้มีทั้งฉบับภาษาจีนและแปลอังกฤษแล้ว แอดแปะชื่อเรื่องไว้ให้ตามไปอ่านได้เลยค่ะ